ซาวเสร็จแล้วรอดูคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะกกหูเต็มวงไหม พี่ๆที่ไปอ่ะทุกคนเยอะมากขนาดซาวอ่ะยังเยอะอ่ะ คือเยอะจริงๆคนไปให้กำลังใจน้องเยอะมากนานๆทีน้องจะไปเนาะต้องไปอ่ะทุกคน ขนาดบุ๋มนะ ตรงไหนที่มันใกล้นะ ก็อยากไปอ่ะ ก็อยากไป พยายามจะไปให้ได้เพราะว่า ไม่รู้ว่าน้องจะมาหาเราอีกเมื่อไหร่ไงเพราะว่าอย่างที่บอกแหละกระแสน้องจะมีอีกเมื่อไหร่อะไรยังไง คือจะนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องไปดูตัวจริงน้องสักครั้งหนึ่งคือแบบ ใครได้ไปได้เจอแล้วอยากเจอแล้วอยากเจออีกอ่ะน้องน่ารักมากทุกคนแล้วน้องไม่ได้ตรงปกเลยทั้งนุกทั้งปายไม่ตรงเลยนะ น้องดีกว่าในปก บวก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 ไปเลยอะ จากที่เราเห็นในรูปแล้วว่าสวยว่าหล่อแล้วอะ บวกไปอีกเยอะๆเลย น่ารักมาก ดีใจที่ทุกคนจะได้ไปเจอน้อง ตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่ได้เจออะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ เจอกันค่ำคืนนี้นะครับ แน่นอนครับผม
น่าจะขึ้นร้องได้เลยเนาะคนเยอะแล้ว
อ่ะ อิวลงไปก่อน เดิมไปก่อนนะ เดี๋ยวรอนุกปายกลับไปอาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมาใหม่นะครับผมเจอกันกับพวกเราแน่นอนครับพี่ๆ FC ทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีครับ หน้าจอนะฮะ ขอบคุณ โทษนะคะนุกปายตาดูแต่คอมเมนต์ค่ะ <laughs> คุณธนพร นะครับ คุณอย่าไป หลงคอมเมนต์ตามพวกที่อยู่หน้าจออย่างพวกหนูมาดีคุณกิตยานันท์อะไรพวกนี้อย่าไปหลงพวกนั้น คุณปิยุเนี่ยอย่าไปอ่านครับอย่าไปอ่านฮะคุณผมเตือนไว้ก่อนนะครับ หน้าจอที่เข้ามาดู stream live ทุกท่านนะฮะเวลาคุณดูเต็มจอใน iOS หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณอย่าปัดคอมเมนต์มาดูครับ ถ้าคุณปัดคอมเมนต์มาอ่านเมื่อไหร่นะฮะคุณจะไม่ได้ดูคอนฮะ คุณจะหลงแต่อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเข้า stream live แล้วมาดูไลฟ์สดการทดสอบระบบ การ stream live กลุ่มปิดในวันนี้นะครับที่เพจทีมไลฟ์ร้อยล้านนะครับคุณอย่าอ่านคอมเมนต์นะครับคุณปัดคอมเมนต์ทิ้งไปเลยครับ ถ้าคุณอ่านคอมเมนต์นะคุณจะไม่ได้ดูน้องเลยนะครับบอกไว้ก่อน นะครับ อย่าไปอ่านคอมเมนต์ครับอย่าไปอ่านคอมเมนต์นะครับขอร้องนะฮะอย่าอ่านคอมเมนต์นะครับ ให้ดูภาพอย่างเดียวครับอย่าปัดคอมเมนต์มาอ่านนะครับเตือนไปแล้วนะครับเตือนไปแล้วนะครับ ถ้าอ่านคอมเมนต์เมื่อไหร่คือจบเลยนะฮะเหมือนนุกจะคุยหรือเปล่าไม่คุยเนาะ อย่าอ่านคอมเมนต์นะครับ ถ้าอ่านมาแล้วนี่คืองานเข้านะครับ จะหลงไหลเฉพาะคอมเมนต์ครับคอนเคินไม่ได้ดูฮะ แล้วก็เสียเวลากลับมาดูย้อนหลังอีก เหมือนในคอน ทุกๆคอนจะเป็นแบบนี้หมดนะฮะแนะนำว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ครับ นะฮะอย่าไปอ่านคอมเมนต์ครับดูภาพอย่างเดียวครับดูความสวยๆงามๆครับอย่าไปอ่านคอมเมนต์ครับ อย่าไปลงคอมเมนต์ครับขอเตือนขอเตือนนะฮะ ดูน้องศิลปินน่ารักน่ารักนะฮะ อย่าไปอ่านคอมเมนต์เยอะฮะ สวัสดีแอดคุณแคทสวัสดีครับ พี่ปายขึ้นกี่โมงเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังน้องเนาะ น้องน่าจะอยู่คุยได้อยู่นะฮะ3 วันนี้อ่านแต่คอมเมนต์ไม่ได้ดูแต่รูป ปิดคอมเมนต์ โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปรับน้องปายนะฮะเดี๋ยวส่งขึ้นรถนะฮะ โอเคส่งน้องขึ้นรถนะฮะเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก็ได้นะฮะ